ำมนต์ที่โปรยปลายเขา
ใช่ค่ะ
เขาเลิกเขาใช้กันไป
ใช่
ในขณะวิ่งมันอาจจะมีน้ำแตกกระเด็นใส่หน้านึกว่าเป็นพรประทานมาจาก
แต่ดื่มไม่ได้นะคะ
และในทุกระยะเราจะมีน้ำดื่มนะคะ เรามีจุดบริการน้ำดื่มก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
แล้วก็เน้นย้ำเรื่องของการทิ้งขยะ
เพราะว่า
ทิ้งขยะด้วย
เนาะเพราะว่าเรามีจุดบริการให้แล้วนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
อ่ะอีกไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะ
ก็ ยังไงก็ไปโพสต์ภาพตัวเองสวยๆกันด้วยนะคะภาพต่างๆกันที่เพจ Facebook ของโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์มีให้ติดตามนะคะ บนแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะ เพจ Facebook ของโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ แอท หนึ่ง อาร์ พี พี ค่ะ เป็นไลน์
ใช่ ค่ะ
Official ของโรงพยาบาลนะคะ บาดเจ็บตรงไหนอยากคุยเรื่องอะไรก็คือ แอท หนึ่ง อาร์ พี พี กับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ค่ะ
คิดถึงก็ทักมาหากันได้
ได้บอกว่าอยากคุยกับน้องมีนได้ไหมอ่ะ <laughs> เจอตัวได้ไม่ง่ายนะ เพราะอยู่แต่ในห้องผ่าตัด
อยู่แต่ในห้องผ่าตัดค่ะ
ไม่ต้องไปหา
เออเดี๋ยวเหลืออีกสิบวินาทีสุดท้ายนะคะ
อ่ะอีกสิบวินาทีนะคะเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ
ด้านนอกด้านนอกนะคะ
รบกวนนะคะด้านข้างค่ะด้านซ้ายด้านขวาอยู่ด้านหลังนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ ออกนอกเขตนอกขอบนะคะ
สิบ เก้า
เก้า แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ห้า
ห้า
สี
สี่
่
สามสอง
สาม สอง go เจ็ด เจ็ดระวังกันด้วยนะคะ
ไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า กิโลเมตรของเราค่ะ
หลบซ้ายหลบขวากันนิดนึงนะคะ
ด้านนอก
หลบซ้ายหลบขวากันนิดนึง
ด้านนอกนะคะมีน้ำขังบนเลนถนนอยู่นะคะกรุณาระวังตอนวิ่งกันด้วยนะเพราะว่า
และรวมถึงค่ะและรวมถึงนะคะ
เต็มเลนเลยนะคะ
ลูกเนินลูกระนาดนะคะ ลูกเนินลูกระนาดนะคะ ระวังกันด้วยค่ะ
เราไปเลี้ยวเข้าซอยที่เท่าไหร่คะพี่ป้านซอยสิบสี่เนาะ เลี้ยวซ้ายเข้าซอยสิบสี่นะคะก็มีการวิ่งไปแล้วด้วยนะคะ
ทีมงานนะคะทีมงาน
เช็คบิลอยู่ด้านข้างเวทีไหมคะ
ขอทีมงานเช็คบิลข้างพี่ปั้นนิดนึงค่ะ ทีมงานเช็คบิลค่ะ
ขอทีม stage stage วิ่งเข้าพี่ป้านนิดนึงนะคะ
สักครู่นะคะสักครู่
วันนี้เราไปเพื่อสุขภาพของพี่เดชเราเลยเราใช้
เย
เราเห็นเลยมีทุกเพศทุกวัยจริงๆนะคะสำหรับ
้
ห้า กิโลเมตร
และเดี๋ยวมาเจอกันไม่มีบิดก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามาวิ่งเพื่อสุขภาพกันแน่นอนค่ะ อาหารเดี๋ยวเราค่อยกลับไปกินที่บ้าน เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ สามกิโลรอให้ห้ากิโลออกให้ครบก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า
เราจะแดนไปช้าๆ
วันนี้เรามีคุณหมอ
ค่ะ
มีคุณหมอกระดูกจากโรงพยาบาลราชพิพัฒน์วิ่งไปกับนักวิ่งด้วยนะคะ แฝงตัว แฝงตัวไปให้บริการอยู่ไม่รู้แฝงตัวไปให้บริการอยู่
หลายหลากหลายอาชีพค่ะ
เห็นหน้าตาขาวๆแบบนี้เรียกได้นะคะ
ใช่ค่ะ หลากหลายอาชีพมากเลยนะคะ
ใช่แล้ว เรามีหน่วยปฐมพยาบาลอยู่ด้านนอกตลอดเส้นทางค่ะรวมถึงมอเตอร์แลนด์และรถแอดวานซ์นะคะต่อเป็นระยะนะคะ
หมดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ
อ่า
ห้ากิโลค่ะ
ห้ากิโล
อ่ะเดี๋ยว สาม กิโลเราจะปล่อยตัวกันที่ หกนาฬิกานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วในระหว่างเส้นทางถ้าเราเจอกล้องไลฟ์สดของโรงพยาบาลทักทายกันได้
มีส่วนร่วมในการไลฟ์ได้นะคะวันนี้
ทักทาย หยุด
เพราะว่าวันนี้
หยุดยืนคุยเลยก็ได้
เพราะว่าวันนี้ท่านผอของเราจะลงมือไลฟ์